นี่บ๊วย วันนี้เราเอาปิ่นโตข้าวมากินเองด้วยแหละ อยากจะบอกว่าเนี่ยทำเองกับมือเลยนะจ๊ะ อร่อยมาก กินไหม
น่ากินจังเลย แต่เราก็เอามากินเองเหมือนกันน่ะ
กินสิ ปิ่นโตข้าวเหรอ
ไม่ใช่อ่ะ คือยาเนี่ย เนี่ย แล้วก็เนี่ย แล้วก็นี่เลยอ่ะ
โอ้ยตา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 ยทำไม
นี่ให้หมดเลย
ยามันเยอะอะไรขนาดนี้อะบ๊วย
ก็คือเราเป็นโรคเรื้อรังหลายอย่างอ่ะ นี่นะ ชุดนี้เลย เป็นโรคหัวใจ
หัวใจ
หัวใจขาดเธอไม่ได้อ่ะอืมส่วนเนี้ย ชุดนี้เลย ความดัน
เป็นความดันอีกเหรอ
ได้ไปหลงรักเธออ่ะไอ้
ตาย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 
โอ้ ยโอ้ยเธอเป็นโรคใหม่แล้ว
ยังจะเป็นอีกเหรอ
เป็นโรคภูมิแพ้
แพ้อะไร
แพ้ความดีของเธออ่ะ อยากอยากกินข้าวด้วยค่อยกินยาทีหลังก็ได้แต่กินข้าวด้วยคน
ไม่แล้วแกไม่ต้องกินแล้วฉันเปลี่ยนใจฮู้
อ้าว ทำไมอ่ะ
ฉันไม่อยากเป็นคนดี อยากเป็นคนเลว
อ้าว
<laughs> กินยาของแกไปเลย ไม่ต้องมากินข้าวแล้วโอ้
เซ็งบ้า เฮ้ยเป็นโรคเรื้อรังมันน่าเบื่อแบบนี้นี่เอง อย่างเงี้ยเราต้องกินยาอย่างเงี้ยไปตลอดชีวิตหรือเปล่านะ อาจารย์บอลครับ
ครับ
ผมมีเรื่องปรึกษาครับ นี่ครับ
โอ้
ไอ้ยาเยอะๆแบบเนี้ย ที่รักษาโรคเรื้อรังผมต้องกินตลอดชีวิตจริงไหมครับอาจารย์บอล
จริงครับ อ่าเดี๋ยวก่อน <laughs> แต่ว่าเรามีวิธีการที่เราจะอยู่กับมันอย่างมีความสุข
หมายความว่าผมมีความหวัง
ใช่ครับ
คือแล้วอย่างโรคเรื้อรังมันคืออะไรอาจารย์
โรคเรื้อรังเนี่ยครับก็คือเป็นโรคที่เวลาเป็นแล้วรักษาไม่หายขาด
อืม
นะแต่ก็ขึ้นกับว่ามันเป็นที่ระบบไหนนะเช่นถ้าเป็นที่หัวใจ
อืม
ก็อาจจะเป็นเรื่องของโรคความดันโลหิตสูงนะครับหรือโรคหัวใจทั่วไป
อืม อืม
ถ้าเป็นที่ต่อมไร้ท่ออาจจะเป็นเรื่องของโรคเบาหวานแต่ประเด็นสำคัญก็คือรักษาไม่หายต้องอาจจะต้องรับประทานยาพวกนี้ตลอดชีวิต
ถ้าเรากินยาตลอดชีวิตมีความเชื่อว่ามันมีผลต่ออวัยวะภายใน
ครับ
ทำให้ไตและตับพังจริงไหมอาจารย์
ครับ จริงแค่บางส่วน เพราะว่ายาที่เรารับประทานอยู่ทุกวันนี้เนี่ย
ครับ
อาจจะมีบางชนิดที่อาจจะมีผลต่อตับหรือบางชนิดมีผลต่อไตแต่ไม่ใช่แปลว่าทุกชนิดจะมีผลเหล่านี้
อืม นี่อาจารย์คืออย่างคุณพ่อผมเนี่ยเป็นความดัน
ครับ อ่า
ความดันโลหิตสูงกินยาคุณหมอแล้วอาการดีขึ้น
ครับ ครับ
พ่อวันนี้พ่ออวดอ้าวลูกเอ้ย
ความดันดีแล้ว
ความดันดีแล้วพ่อไม่กินยาแล้วนะลูก
<laughs>
<laughs> เราสามารถหยุดยาได้เองไหมอาจารย์
เอ่ออันนี้เป็นประเด็นที่เราเจอบ่อยเลยนะฮะในในคนไข้เกือบทุกรายที่เป็นโรคเรื้อรัง
เออ
เพราะว่าเวลาเรารับประทานยาแล้วเนี่ยยาก็เข้าไปช่วยปรับสภาพ
ครับ
อย่างเช่นเป็นความดันโลหิตสูง
ขยายหลอดเลือด
อ่ายาก็เข้าไปทำให้ความดันโลหิตลดลงแล้วก็ต่ำเข้าสู่เกณฑ์ปกติได้นะเป็นเบาหวานนะระดับน้ำตาลในเลือดก็ลดลงอ่าแต่ต้องไม่ลืมครับว่าเวลาที่เราไปวัดความดันเราไปเจาะเลือดหรือเราไปตรวจร่างกายทั่วไปเนี่ย
ครับ อ๋อ ลดลง
สิ่งที่เราเห็นมันปกติเนี่ยมันเกิดจากเรารับประทานยา
อ๋อ
แล้วยาทำให้มันปกติ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราบอกว่าหลังจากที่เราตรวจร่างกายรู้เราไปติดตามการรักษาแล้วมันเป็นปกติแล้ว
อ๋อ
แล้วถ้าเราหยุดกินยา อะไรเกิดขึ้นครับ
กลับมาเหมือนเดิม
ถูกต้องได้
สุดท้ายแล้วถ้าจะหยุดหรือไม่หยุดไม่ใช่เราตัดสินใจเอง
ครับ ใช่ครับ
คนที่ตัดสินใจก็คือ
ก็คือคุณหมอที่ดูแลเรา
อ่า
นะฮะ
เป็นไปได้ไหมครับว่าถ้าเกิดเราปรับตัวเองซึ่งเรากินยาแล้ว
ครับ
แล้วทุกอย่างปกติ
ครับ
เราก็ปรับตัวเองโดยการเรื่องของการดูแลหันมาใส่ใจเรื่องการกินการดูแลสุขภาพการออกกำลังกาย
อือฮึ ครับ
เป็นไปได้ไหมครับที่สามารถ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คือไม่กินยาเลย
มีโอกาสเหมือนกัน แต่ต้องเรียนว่าคงไม่ใช่กับทุกคน
อ่าฮะ
แล้วก็ต้องอาศัยความเราเรียกว่ามีวินัยและเอาใจใส่กับตัวเองค่อนข้างมากครับ
อาจารย์ครับแล้วถ้าเกิดเรามีความเชื่อมันไม่สามารถลบล้างไปได้เลยว่ากินยามากๆแล้วกลัวตับไตจะพังเราทำยังไงให้เรามั่นใจว่ามันปลอดภัยครับ
ครับ ง่ายที่สุดเลยครับ ก็คือไปติดตามการรักษากับคุณหมอ คุณหมอจะมีกำหนดการของคุณหมออยู่แล้วว่า เช่น
อืม
เวลาเจอรับประทานยาตัวนี้จะต้องติดตามผลการทำงานของตับทุกหก
อืม
เดือนทุกหนึ่งปี กินยาชุดนี้จะต้องติดตามการทำงานของไต ทุก หก เดือนหรือหนึ่งปี หรือแม้แต่ผลเลือดต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไปติดตามการรักษากับคุณหมออยู่เสมออยู่แล้วเนี่ย
ครับ
โอกาสที่เราจะเกิดผลข้างเคียงในเรื่องของตับหรือไตเนี่ยจะน้อยมากนะครับ
อืม
คือไม่ใช่ไม่มีโอกาสนะฮะยังมีได้อยู่
ครับ
แต่มันก็จะลดลง เพราะว่าเราสามารถจะตรวจได้เร็วมากขึ้นนะ
ก็แสดงว่าคุณหมอติดตามอยู่แล้วไว้ใจคุณหม่อ
ใช ใช่ครับ
เราปฏิบัติส่วนหนึ่งไว้ใจคุณหมอส่วนหนึ่ง
ถูกต้องใช่
ตัวเลขมันจะบอกอยู่แล้วไม่ต้องกังวล
ครับ
โอ้สบายใจ
อือฮึ